สวัสดีครับผม ผมนายนาจานนะครับผม มื้อนี้มาต่อกันนะครับ มาต่อกันใน การตั้งสายพิณนะครับ การตั้งสายพิณด้วยตัวเองนะครับผมโดยไม่ต้องใส่เครื่องตั้งสายเอียงสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ คลิปที่แล้วนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็แนะนำไปแล้วนะครับ ในการ ตั้งสายแบบมาตรฐานนะครับ ก็คือ มีลา มีเนาะครับเนาะมีลามีนะครับคลิปที่แล้วเขา เขาเฮ็ดอันนี้ไปแล้ว บัดนี้สิมาตั้งสายพิณแบบ ทางโบราณนะครับอ่าสำเนียงโบราณทางโบราณก็ตั้งอีกแบบนึงนะครับผม เพราะว่าการตั้งสายพิณนี่นะครับผมผมขออ่าชี้แจงก่อนนิดนึงนะครับการตั้งสายพิณเนี่ยมันตั้งได้หลายแบบนะครับแล้วแต่อาจารย์ท่านใดเพิ่นสิ ดัดแปลงให้มันเข้ากับเจ้าของ แล้วก็เล่นลายนั่นลายนี่ให้มันให้มันเล่นง่ายประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มันตั้งได้หลายแบบนะครับ อ่าในส่วนของผมผมก็สิมาแนะนำแค่สามแบบนะครับสามแบบก็คือแบบแบบแรกก็แนะนำไปแล้วนะครับแบบมาตรฐานนะครับมีลามีนะครับผมแล้วก็แบบที่สองก็ที่เป็นทางโบราณนะครับทางโบราณนะครับแล้วก็แบบที่สามก็ที่เป็นแบบ ทางซึ่งนะครับผมซีสอนแบบ สาม สามทางนี้ก่อนนะครับเนาะ เอามาต่อกันครับบัดนี้ เขาได้มาตรฐานแล้วมาตรฐานก็คือมีลามีเนาะครับเนาะบัดนี้มาทางทางโบราณบัดนี้ครับโบราณมันก็ที่ตั้งคนละแบบได้ครับบัดนี้ อ่า อ่าขอทวนก่อนนะครับเนาะทวนทวนก่อนทวนก่อนคลิปที่แล้วนะครับ อ่าเฟสที่ห้านะครับผม ช่องที่ อ่าเฟสที่ห้าแล้วก็สายสายสองนะครับ เสียงต้องซ้ำกับสายหนึ่ง สายเปล่านะครับ ส่วนสายสาม ช่องที่สี่ เสียงต้องซ้ำกันกับสายสองสายเปล่านะครับ อ่านี่คือทบทวนนะครับทบทวนอืม บัดนี้ ตั้งทางโบราณตั้งแบบใดง่ายนิดเดียวนะครับง่ายนิดเดียวนะครับเส้นผมบังภูเขานะครับ อ่ะ หมุนขึ้นนะครับ ดีดสายสองสายเปล่านะครับ แล้วก็จำเสียงสายสองสายเปล่าไว้นะครับ แล้วก็หมุนขึ้นนะครับหมุนขึ้น ให้สายสามเนี่ยสายสามสายเปล่า ซ้ำกับเสียงสายสองนะครับเสียงซ้ำกันนะครับสายเปล่าสายสามกับสายสองเสียงซ้ำกันนะครับ อ่าจำเสียงสายสองไว้ครับ อันนี้เขากับสายสามเขาก็หมุนตามไปเลยครับผม หมุนหาเสียงนะครับ หมุนหาเสียงให้มันพอนะครับให้มันซ้ำกันกับสายสองนะครับ อ่า อ่าซ้ำแล้วครับผม นี่ครับคือได้แล้วทางโบราณตั้งง่ายๆนะครับ เขาตั้ง จูนสายแบบมาตรฐานได้แล้วมีลามีนะครับ ทางโบราณกับหมุนสายสามขึ้นอีกนะครับหมุนสายสามขึ้นให้มันซ้ำกับสายสอง แค่สายเดียวครับตั้งแค่สายเดียวนะครับ ก็ที่เป็น ลา ลา มีนะครับลาลามีนี่คือทางโบราณนะครับทางโบราณ แล้วทางโบราณมันแตกต่างกันจังใดเวลาเขาเล่น กับลายมาตรฐานผมที่เล่นให้ฟังนะครับให้ฟังชัดๆว่าความแตกต่างมันจะเป็นแบบใดนะครับทางโบราณนี่ก็คือเล่นแบบ ตดตรงตดตรงเนาะขามทงสมัย อ่าปู่ย่าตายายเฮานะครับผมเนี่ย นี่ครับผมคือทางโบราณนะครับทางโบราณ เสียงมันสิม่วนกว่ากันนะครับเสียงมันที่ ได้กลิ่นไอของสมัยก่อนลอยมาเลยนะครับผมนี่คือ ข้อดีนะครับแล้วก็มาเฮ็ดเห็นม่วนขึ้นนะครับลายโบราณนะครับถ้าเขาตั้งสายแบบมาตรฐานเราเล่น ทางโบราณได้บ่ เดี๋ยวมาฟังครับว่าได้บ่นะครับได้คือกันครับแต่เสียงมันสิบ่ม่วนเสียงมันสิบ่น้องกันนะครับผมอ่าสมมติตั้งแบบมาตรฐานเนาะ อ่าอันนี้ตั้งแบบมาตรฐานเราผมสิลองเล่นแบบลายโบราณเบิ่งว่ามันสิแตกต่างกันบ่นะครับ อันนี้คือมาตรฐานนะครับมีลามีนะครับ อ่าลองเล่นแบบเก่าบ่นะ เนี่ย มันคนละสำเนียงกันเลยนะครับคนละแบบกันเลยคนละสำเนียงกันเลยนะครับผม เพราะว่าตัวโน้ตเนี่ย มันที่เป็นตัวโน้ตตัวไอ้เนี่ย เสียงเสียงมันที่บ่บ่น้องกันเอิ้นบ่น้องกันนะครับมันบ่รับกันนะครับมันบ่กัดกัน บัดนี้ถ้าเขาตั้งทางโบราณตรงๆเนี่ย เนี่ยสายสามมันที่น้องไว้นะครับมันที่น้องไว้ที่เป็นเดินเบสแทนนะครับเฮ็ดให้มันม่วนขึ้นนะครับ น่ะต่างกันเลยนะครับความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับ อ่านี่ครับ จำได้ปะครับจำได้บ่ทางโบราณง่ายๆนะครับหมุนสายสามให้ทั้งกับสายสองนะครับบัดนี้เขามาเล่นแบบ ลายโบราณแบบเต็มลายเบิ่งจากหน่อยเนาะครับเนาะเอาจากหน่อยเอาจากหน่อยนึงนะครับผมอ่าให้ฟังสำเนียงโบราณในการตั้งสายแล้วก็มาเล่นเบิ่งว่ามันสิ ม่วนบ่นะครับผม ครับผมกับประมาณนี้เนาะครับเนาะอ่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยแล้วกันสวัสดีครับผม